ใช่ครับ ที่
เราก็มาเจอแผนกที่ตามหากันนะครับ
ร้อยบาท
แผนก Reader นั่นเอง อ่าฮะฮะฮะ
ซึ่ง มันแน่นอนว่าร้อยบาทสิบบาทเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าสเกล
เหลือเล่มละเก้าสิบสามบาท
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นโมเดลดิจิทัลดิจิทัลมันไม่มี
น่าอ่านมาก
สอบได้ก่อนค่อยว่ากัน
เขียนเนี่ยน้อยกว่าเดิมเจ็ดก็ยังได้เงินเท่าเดิม
ผมผมผมว่าหลายๆคนเนี่ย
ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
นี่คือคำถาม เราต้องคุย
จริงด้านหลังก็มี
มันจะมีคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันคล้ายๆกันเรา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 อยู่ในมหาวิทยาลัย
มีเล่มนี้ด้วยเหรอ
ให้ให้แตกต่างจากเวที
ไม่เคยเห็น
ว่ามองกับการศึกษากับคนรุ่นใหม่แถวนี้ ไม่คำถามที่ไม่มีการเตรียมกันมาเลยครับว่ามุมมองเนี่ยว่าตอนที่คุณ
ไม่อยากซื้อที่นี่ได้เสื้อด้วย
ในมหาวิทยาลัยเอ่อตลาดมันเปลี่ยนไปหรือสิ้นเชิงไม่มีใครทำ digital marketing แล้วเรียนจบเอ่อ engineering ไม่ได้ยุ่งกับการตลาดเลยหรือว่าอะไรยังไงแล้วมองไปในมองปัจจุบันและมองอนาคตเด็กรุ่นใหม่ควรจะเตรียมตัวยังไงและปัญหามันคือครูอาจารย์สถาบันการศึกษาต้องทำอะไรนี่คือพูดถึงมหิดลพูดถึง เอ่อคณะวิทยาศาสตร์
ก็ก็เริ่มจาก
โอ้นี่ไง Textbook
จริงๆแล้วผมคิดว่ามันเป็นการ มันเป็นการเปลี่ยน
อ๋อ เทคอยู่นี่ เยอะโคตรโคตร
ก็เป็นการ